เริ่มเกมครับก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันนะโชคร้ายนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
กับอารมณ์แบบที่ กำลัง ปลุกระดมอ่ะแต่ว่ามาโดนแมนยูยิงเร็ว
อืม ยิงแล้วประตูสวยแบบ
มันเป็นประตูแบบโอ้โห
สวยมาก
มันเชือดเฉือนกันเลยครับแค่2 นาทีเท่านั้นการ์นาโช่ไปตีลังกายิงนะครับซึ่งมันเป็นลูกที่คล้ายกับเวลูนี่มากเลยนะครับแต่เดี๋ยวก็จะโดน
อืม
drop แล้วนะต่อไปเพราะทำท่าดีใจไม่คิด
อ่ะ อ๋อมาอีกแล้ว
ไปสู้
อ่า <laughs> เอาคนไอดอลเขา
เว้ย เลียนแบบ ไอดอลนะฮะ
Guess I always knew
คนนี้ไอดอลเยอะมากนะเล่นกับ
เออ
เมสซี่เล่นกับโรนัลโดนะครับ
I'd be back someday.
อืม
นี่ฮะ โอ้โหเป็นลูกที่เหลือเชื่อจริงๆครับตีลังกายิงคือมันเป็น2นาทีที่แบบ
ดูดิ ยิงอย่างสวยอะ
แฟนเอเวอร์ตันก็ช็อกนักเตะก็เซ็ง เพราะว่ามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเคาะซ้ำกำซัดอ่ะ
โอ้คือกำลังแบบเริ่มกันอย่างคึกคัก
เดี๋ยวเอาใหม่นะโอ้โหโดน
ปรากฏพอไปโดนเร็วมันเสียกำลังใจเหมือนกันนะ
มันโดนเหมือนโดนค้อนทุบอะโดนยิงแบบนี้
อืม
นะครับก็เลยโดน 1-0 นะฮะแต่หลังจากนั้นเสร็จเอเวอร์ตันเล่นดีนะครับบุกแต่โอ้โห
It all started for me in 2005.
เรื่องในสนามเนี่ยอันนี้ก็ต้องไป โทษตัวเองแล้วไปต้องฟิตซ้อมให้ดียิงประตูไม่มี
Life was football.
ไม่คมเนาะ
ความคม โอ้
กด
Whenever I had the
โหเป็นมา
เฮ้ย
ball at my feet,
กี่เกมแล้ว
มีบางช่วงของเกมอะ
I made sure I had those boots on.
คือ ใช้คำว่าคุยกันเองกับแฟนบอลทีมอื่น
Istanbul was what really
กดได้เลย นะ
ซัด
inspired me back then.
คือแบบโอ้ใช่
จ่อๆไม่รู้กี่รอบ
แต่ไม่คมเองยิงอะไรก็ไม่รู้เอเวอร์
That game, those players,
ตัน
the boots.
ก็สุดท้ายเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดขาดกว่า
I'm Liverpool born and bred.
ครับ
I grew up in touching distance of my heroes.
มีอีก2 ประตูจากแรชฟอร์ด
2 ลูกเป็นจุดโทษแล้ว
แล้วก็มาร์เซียลใช่ไหม
ก็อองโตนิมาซิยาว
You dream of being like them,
อื ม
นะครับก็ชนะ ไป
thinking about it for hours and hours,
ค่ะ
3-0 นะครับแมนยูก็ถือว่า
leaving everything you had on the training pitch.
เป็นเกมที่โค้ชโดนแบนครับไปอยู่บนอัฒจันทร์แฟนบอลปีศาจแดงก็บอกเอ้ยหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ
เออ
ให้คู่แฝด
อืม
ไปยืนอยู่ข้าง
The hard work paid off.
สนาม นะครับแต่ว่าเป็นนัดที่ลุ คชอกลับเป็นตัวจริง
Madrid was my Istanbul,
ค่ะ
นะครับ
a dream that became reality.
และโอนาน่ามีส่วนช่วยทีมเยอะมากนะครับในครึ่งเวลาหลังนะ
อ่าใช่
Back to
ครับ
เฮ้ยโอนาน่าหลังๆไปแซวเขาไม่ได้นะคะ
2005, where it all began.
โหเหนียวเหนียวเลยอ่ะ
เขามาดีมาดีเลยนะ
Those boots never left my bag.
หูชื่นชมเขาเหมือนกันนะป๊อปเอาจริงๆนะคือแบบนักเตะบาง
I guess I always knew
คน แบบโดนอย่างนี้กดดันแล้วก็ เป๋ไปเลยแต่ว่าโอนาน่าเองนี่คือเหมือนแบบเขาก็พยายามเต็มที่
I'd be back someday.
ใช่
แล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้
จริงผมพูดตั้งแต่ตอนต้นที่เขามาแล้วนะว่าบุคลิกแบบนี้ผมว่าเขารอด
อืมอ่า
ที่ผมบอกว่าพวกที่มาแข็งๆมั่นใจตัวเองสูง
ค่ะ อืม
แบบเนี้ย ถ้าหากว่าโดนพายุอ่ะส่วนใหญ่จะเอาตัวรอดได้แต่ถ้ามาหงิมหงิมหงอมหงอมนะเรียบร้อย
อ่ะ อ่า
นะตอนนี้ก็ผ่านไปได้แล้วบอกเลยนะว่าคุณผู้ชมลองจินตนาการสมัยก่อนที่
It all started for me in 2005.
ยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันนะ ดาวิด เดเคอาจะโดนโยน
Life was football.
จากพวกทีมเล็กๆแบบนี้
อ่ะ
และเป๋เยอะ มากแล้วก็คือจะไม่เคยออกมาช่วยเลย
Whenever I had the ball at my feet,
อื ม
แต่เมื่อคืนนี้โอ้
I made sure I had those boots on.
โหถือว่ากองหลังทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ
เดี๋ยวนะ มี SMS หนึ่งที่
Istanbul was what really inspired me back then.
นายอยากรู้ความ หมายช้างกลับมาอยู่
อะไรฮะ
บนต้นไม้แล้วคืออะไรอ่ะ
That game, those players,
เขาเหน็บ ใครอ่ะเห
the boots.
น็บแมนยูอ่ะ
ช้างกลับมา อยู่บนต้นไม้
I'm Liverpool born and bred. I grew up in touching
ฮะ
ฮะอาร์เซนอลน่ะเหรอ
distance of my heroes.
อ๋อแล้วเกี่ยว
You dream
อ๋อ
อะไร กับช้าง
of being
นี่ถึงขั้นต้องถาม
ครับพี่มิ้น
thinking about it for hours and
คือ อ่ะแล้ว
<laughs> แล้วเกี่ยวอะไร
hours,
พยายามตีความ
กับช้างวะ
leaving everything you had on the
พยายามตีความ
นึกก็เป็น จาพนม
training pitch.
พยายามตีความอยู่คุณผู้ชมที่ส่งข้อความเมื่อกี้เข้ามาช่วยกลับมาอธิบายด้วยนะคะ
ครับ
ขอความกรุณาอีกส่งมาอีก3 บาทนะอธิบายด้วยช้างอยู่บนต้นไม้คืออะไร
The hard work paid off.
คนนี้นะอ่านเนี่ยแล้วมันวนไป2
Madrid was my Istanbul,
รอบรู้สึก เอ๊ะ
a dream that
งง
เขาหมายถึงทีมไหนวะ
became reality. Everything's coming back to
อ่ะนะใครที่ส่งมาแล้วชมอยู่นะคะ
Where it all began.
ช่วยส่ง ข้อความกลับมาอธิบายด้วยอยากรู้
Those boots never left my bag.
ครับ
อ่ะก็เนี่ย ค่ะ พอหลังจบเกมมาดูลูกสุดสวยของการ์นาโช
I guess I always knew I'd be back someday.
เอ็นดูเขาบอกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาได้ยิงประตูนั้นไป คือตอนนั้นน่ะจังหวะกระโดดอ่ะคือกระโดดขึ้นไป แล้วก็ มันก็เป็นไปตามสัญชาตญาณเนาะหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเฮขึ้นมา
ใช่
ก็ก่อนที่จะแบบพลิกตัวกลับมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยจังหวะเนี้ยเทคตัวเข้าไปยิง แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเข้าหรือเปล่าประมาณนั้น
ครับ
แล้วสุดท้ายพอกลับมาเห็นอ้าวนี่คือแบบหนึ่งในประตูที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำได้เลย ซึ่งเขามีความสุขมาก
อืม
แล้วก็เนี่ยประตูเนี้ย
It all started for me in 2005.
คล้ายกับประตูที่เวย์นรูนี่ทำได้ตอนนี้โอ้โห
เหมือนมากเลย
ในโซเชียลมีเดียนะ
Life was football.
พวกแบบเว็บ sports พวกเว็บกีฬา
ครับ
ไอ้ account กีฬาเอาไปทำเปรียบเทียบกันใหญ่เลย
Whenever I had the ball at my feet,
นะว่า
เหมือน
I made
แบบเหมือน
จริง
sure I had
จริง
คือมันโดนไม่เต็มข้อโดนแบบ
those boots on.
ๆเนี่ยให้ดูเปรียบเทียบเนี่ย
ผสมหน้าแข้ง
Istanbul was what really inspired me back
ดูสิเห็นไหม
แล้วประเด็นคือ
then. That game,
เวลูนี่กับทอฟฟี่สีน้ำเงินไง
those players,
มันก็
boots.
ทีมที่เกิด มาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
I'm Liverpool born and bred.
ตอนที่ยิงเข้าไป
I grew up in touching distance of my heroes.
เสร็จแฟนแมนยูก็ตะโกนร้องเพลงนะเวนรูนี่เวนรูนี่
เห็นแล้วแบบ
You dream of being like them,
นึกถึงอะไรอย่างนี้ ส่วนเทนฮาก ชื่นชมลูกยิงนี้ของการ์นาโชบอกว่าเป็น
thinking about it for hours and hours,
goal of the season ได้เลย
leaving everything you had on the
เฮ้ยเ
เป็น ประตูแห่งฤดูกาลนี้ได้
training pitch.
ขาอยู่บนอัฒจันทร์เนี่ยอารมณ์ดีนะยิ้มตลอดเลยนะ
เลย อันนี้
ก็ดีนะอาจจะต้องให้นั่งบนสแตนตลอด
จะได้อารมณ์ดีฮะ
The hard
บางทีมันคนเรา
แล้วก็
work paid off.
มันเครียดเกินไปเนี่ยมัน ก็
Madrid was my Istanbul,
กดดัน
ครีเอทีฟอะไรมันก็หายไป นะ
ใช่นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือ
a dream that became reality.
ไม่เพียงแต่ว่าจบ สกอร์ดีนะ
Everything flooded back to 2005, where it all began.
คือการสร้างเกมก็ดีด้วยเช่นกัน มีคนบอกว่า เห็น
ลา
Those boots
คุณป๊อป
ลีลาเดเวน
never left my bag.
ยิ้มได้ผมก็ดีใจครับ
เฮ้ยนานๆ ทีผมดีใจอะไร
I guess I always knew
นะ
รู้ป่ะผมได้เห็น ทีมมีนักเตะ
I'd be back someday.
Academy 5 คนในสนามโหเรื่องนี้ผม happy มาก
ใช่มีน้องคนหนึ่งใช่ไหมดาวรุ่งวัย18 ปีคนนั้น
คอบบี้ไมนูนักเตะแมนยูเมื่อวานลงตัวจริง4นะ
ค่ะ
ก็คือแม็กโทมิเน่ไมนูเล่นคู่กลางนะครับหน้าเป็นแรดฟอร์ด
อืม
แล้วก็ การ์นาโช
ค่ะ
และครึ่งหลังเอาฮันนิบาลมาโห
อืม
นี่แหละสิ่งที่เรารอคอยฮะพอผมเห็นแบบนี้นะผมเชียร์เทนฮากเลยคุณผู้ชมผมพูดเลยเพราะอะไรรู้ว่า
อืม
Academy แมนยู
It all started for me in 2005.
เกือบก่อนแล้วเนี่ยเกือบล่มสลายไปแล้วซื้อ
อืม
Life was football.
อย่างเดียว ซื้อมาให้โดนเขาหลอกนะฮะนี่โหผมมีความสุขมากคอบบี้ไมนู เจ๋งมาก
Whenever I had the ball at my feet,
เคยอิจฉาโอ้นี่
I made sure I had those boots on.
ไม่ได้ ชมแมนยูมาน่าจะมีเดือนนึงแล้วนะด่ามาโดยตลอด คอบบี้ไมนูคุณผู้ชมผมเคยอิจฉามาดริด
Istanbul was what really inspired me back then.
ตอนเขามีชูเอเมนี่
That game, those players,
เฮ้ยทำไมนักเตะมันเก่ง
อ่า
จังวะไอ้นี่18
the boots.
ปีนะ ฮะ
I'm Liverpool born and bred.
ผมบอก เลยนะครับเพราะผมเห็นไมนู เล่นเมื่อคืนนะ
I grew up in touching distance of my heroes.
ผมนึกคำพูดหนึ่งว่าสมัยนี้นะ ครับ
You dream of being like them,
พรสวรรค์สู้พร แสวงไม่ได้
thinking about it for hours and hours,
นะครับ
โอ้ไม่คุณป๊อปอ่านต่อไป
leaving
ครับ
พูดไปก่อนไม่เป็นไร
everything you had on the training pitch.
มาแล้วข้อความอธิบายช้างบนต้นไม้มาแล้ว
เป็นไง ว่า
คุณอ่านไปก่อนเร็วเดี๋ยวไม่อยากขัดจังหวะ
คือ
คุณพูดไปก่อน
ไมนู เนี่ยนะครับเขาไปบิวอัพ
The hard work paid off.
ร่างกายตัวเองมาตอน pre-season ได้แบบบึก
Madrid was my Istanbul,
มากนะครับ แต่ว่ามี
a dream that became reality.
นักฟุตบอลหลายคนที่เก่ง ตั้งแต่ตอนที่เป็นพรสวรรค์แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
Everything flooded back to 2005, where it all began.
ไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างอองโตนี่มาซิยาวอย่างปอป็อกบาอย่างอะไรอย่างเงี้ย
Those boots never left my bag.
อืม
มันทำให้เห็นเลยนะครับว่าเด็กเยาวชน ถ้าหากฝีเท้า
I guess I always knew
คุณสู้เพื่อนไม่ได้เนี่ยนะฮะ
I'd be back someday.
คุณหันมาใช้ความขยันเหมือนโรนัลโด
อ่ะ
เหมือนเอ็มบัปเป้ครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอองโตนี่มาซิยาวขึ้นมาก่อนคีเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะ
อืม
โดนคาดการณ์ว่าเป็นอองลีเบอร์2อะ
อ่ะ
แต่สุดท้ายชีวิตเขาเนี่ย แต่ก็คือก็รีบจุดโทษได้แล้วก็ยิงประตูได้
ใช่
ยอดเยี่ยมมากเลยฮะเด็กคนนี้นะครับโห
น่าจับตาดูนะอายุ 18
อยากจะไปปักเบอร์37เลยอ่ะคือเขาดีมานานแล้วเขาดีมาประมาณ
อืม
เนี่ยครึ่งปีแล้ว
It all started for me in 2005.
แล้วต้องชมว่าผู้จัดการทีมใจกล้าครับเมื่อวานพอเห็นเขาลงสนามผมคิดในใจเลยว่าอัมราบัตแย่แล้ว
Life was football.
อืม
แสดง ว่า
Whenever I had the ball at
ต้องจะ
ในสนาม ซ้อมนี่ไม่ประทับ
my feet, I made
ไม่ดีจริงๆ
ใจเลย
sure I had those boots on.
แล้วจะส่ง กลับจริงๆ
แล้วเด็กเด็กมันเพิ่งลงเอ้ย เขาเพิ่งมา
Istanbul was what really inspired me back then.
แล้ว 18เยือนเอเวอร์ ตันไอ้นี่นรกทีมเยือน
That game, those players,
อืม
แสดงว่า ซ้อมดี
the boots.
ต้องซ้อมดีแล้วก็แล้ว
I'm
ผมเชียร์มาก
เล่นดีด้วยไงพอได้
Liverpool born and bred.
เลยคนนี้
รับโอกาสก็คือดี แล้ว
I grew up in
ฮะ
คือ น้องเพิ่งหายเจ็บกลับมา
touching distance of my heroes.
ใครก็ใช่ไง
ทีมเรา นะ คะ
You dream of being like them,
โอ้โห
โอ้
thinking about it
สุดยอดมาก
โ
for hours and hours,
วันนี้ได้พูดอะไรก็
ห
leaving
อารมณ์ดีไปหมดเลยนะ
วันนี้พูดอะไรก็
everything you had on the training pitch.
ดีไปหมดเลยเนาะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวมาตอนออนไลน์มาจัดรายการร่วมกันเลยดีกว่าครับคุณนัทกับคุณปอแต่ปอเวลาชนะอย่าให้มันพูดเยอะ
เออ นะ ทำไมนะ
The hard work paid off.
เดี๋ยว คีโมเสร็จนัดหน้าก็แพ้
Madrid was my Istanbul,
<laughs> เอาส่วนบรูโน่นะคะก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
การที่ให้แรชฟอร์ดยิงจุดโทษเองเนี่ยก็คือเพื่อเรียกความ
a dream that became reality.
มั่นใจ
Everything flooded back to 2005, where it all began.
นะเขาก็อยากจะให้แบบจริงๆบรูโน่ต้องเป็นคนยิงแต่ว่าก็เห็น ว่าแบบ
Those boots never left my bag.
อยากให้แรชฟอร์ดได้แบบ
มาคัส
I guess I always knew
เหมือนต้องการ ประตูอะ แล้วก็มั่นใจว่าเขาจะยิง เข้า
I'd be back someday.
ก็เขาก็เป็นหนึ่งในคนยิงจุดโทษเช่นเดียวกันก็เลยเหมือนกับว่าให้น้อง
ใช่ โหไอแต่เรื่องนี้ดาบสองคมนะเพราะรอยคีนก็ด่า
ทำไมอ่ะ อืม
รอยคีนก็ตามสไตล์นะครับบอกว่า
อืม
น่าอาย
อืม
เอริกเทนฮากมาชมบรูโน่ว่าเป็นผู้นำได้ยังไงทั้งที่จริงๆแล้วคนที่ สังหารเบอร์หนึ่งเนี่ยมันต้องไปทำหน้าที่เพราะมันมีครั้งหนึ่งสมัยก่อนถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับรุดฟันนิสลอยฮะเอา บอลไปให้
It all started for me in
เดียโก้ฟอร์ลันยิงจุดโทษเพราะ
อ่า
2005.
ฟอร์ลันช่วงนั้นไม่มีความมั่นใจเลย นะครับ
Life was football.
รอยคีนเดินเอาบอลมาโน รุดยิงเพราะว่า
เพราะรอยคีนเขาก็สไตล์อย่างนั้นอยู่
Whenever I had the ball at my feet,
ใช่แล้วแต่ว่าตอน
แล้ว
I made sure I had
นั้นน่ะทุกคนชมรอย คีนเพราะ
อ่ะ
those boots on.
ว่าแมนยูนำแค่ 1-0 แล้วถ้าหากเสมอเนี่
มันอันตรายเกินไปเสี่ยงไป
Istanbul was what really inspired me
ยตกรอบ แชมเปี้ยนลีก
อ่
back then.
แต่ไออันเนี้ย
า
That game,
มันคนละเคส
those players,
ยูไนเต็ดอะครองบอลได้ดีกว่าแล้วดูเหนือกว่าชัดเจน
the boots. I'm
อืม
แล้วแรชฟอร์ดนี่คนยิงจุดโทษ
Liverpool born and bred. I grew up in touching distance of my
เบอร์ต้นๆ
อื
heroes.
เหมือนกันนะครับผมว่า
ม
You dream of being like them,
บรูโน่ทำ 2ช็อตเนี่ยนะครับทั้ง การให้แรชฟอร์ดยิงจุดโทษ
thinking about it for hours and hours,
แล้วก็ตอนท้ายเกมที่คือเขาเป็น
leaving everything you had on the training pitch.
คนที่ เวลาเขาได้ Man of the Match หรือเป็นกัปตันแล้วให้Player of the Game
อ่า
สู่คนอื่นเนี่ย เขาจะแบบ เอายัวไปเลย
The hard work paid off.
อืม
เล่นดีมากแล้วเมื่อวานเนี่ยการ์นาโช่ได้นะครับ
Madrid was my Istanbul,
แต่ว่าบรูโน่แซวบอกว่าจริงๆ แล้ว
a dream that became reality.
ถ้าเป็น my opinion ไม นูเล่นดีนะ
Everything flooded back to 2005,
อ๋ออยากให้ น้องมากกว่า
where it all began.
คือไม่เคยชมตัวเองเลยนะฮะโอ้จะ
อืม
Those boots never left my bag.
ขออะไรจาก กัปตันแบบนี้ได้อีกนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
นะ ก็คนอื่นก็ มีแค่ติดเรื่อง
I guess I always knew
บ่นแค่นั้นเองแต่มันก็คนเราก็ต้องบ่น น่ะ
I'd be back someday.
เคยมีเพื่อนที่บ่นมาแบบบ่นไปเรื่อยบ่นเอะก็บ่นแต่อย่างอื่นมันไม่มีอะไร
หลังๆก็ไม่ค่อยบ่นแล้ว ผมว่าหลังๆเพื่อนอะโอเคที่เขาเป็นกัปตันเพราะเขาบ่นน้อยลง
อ่า บ่นน้อยลงเพราะไม่หรอกก็โดนมีแบบมีคนวิจารณ์เยอะไงก็ต้องเหมือนรู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ยแบบ
ตอนไม่เป็นกัปตันเนี่ย ใช่ ใช่
มันเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังหน่อยอะไรประมาณนั้นแล้วก็อ๋อ
เดี๋ยว
โปรดิวเซอร์เราตะโกนมาบอกกลัวโดนใบเหลืองเออจริงตอนนี้บ่นมากไม่ได้
นี้ พี่นี่นาเขาหมายถึงบ่นเพื่อน
มา
เขาหมายถึงบ่นด่าเพื่อน
It all started for me in
ไอ้ด่า กรรมการเดี๋ยวนี้ยากแล้ว
ไม่ได้แล้วอ้าปากปุ๊บเขาโชว์ใบเหลืองมาแล้วไม่ได้แล้ว
2005. Life was football.